บนโซเชียลแชร์สิ่งที่ไม่ควรทำหลังจอดรถตากแดดนานๆ เช่น ไม่เปิดแอร์หลังสตาร์ท หรือไม่ยกก้านปัดน้ำฝนขึ้น ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกัน แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ เราไปคาดเข็มขัดข้อมูล ส่องหาความจริง เรื่องยานยนต์กับคุณสุทธิมนัส ชินอัครพงศ์ในชัวร์ก่อนแชร์ Motor Check
ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทตรวจสอบกับนักทดสอบและผู้เชี่ยวชาญเทคโนโลยียานยนต์คำเตือนเมื่อจอดรถกลางแดดที่เขาแชร์กันนี้จริงไหมครับ
โดยรวมก็เป็นความรู้ที่ดีและก็เป็นเรื่องจริงนะครับ แต่ว่าผมอาจจะเสริมในเรื่องของข้อมูลเกี่ยวกับการทำงานของระบบปรับอากาศเพิ่มเติมให้ครับ
เขาบอกว่าไม่ควรยกที่ปัดน้ำฝนขึ้นเพราะไม่มีประโยชน์แถมยังเป็นโทษอีกต่างหาก
อันนี้จริงเลยครับ เหตุผลเพราะว่าเป็นความเข้าใจผิดๆ เพราะคิดว่ายางปัดน้ำฝนเวลาที่เรายกขึ้นแล้วเนี่ยความร้อนหรือการเสื่อมสภาพของตัวยางปัดน้ำฝน มันจะเสื่อมสภาพช้าลงหรือว่าทนทานขึ้นจริง ๆ แล้วไม่จริงนะครับ อย่างที่ในคลิปบอกเนี่ยถูกต้องเลยว่าไม่ควรยก เพราะว่า ก้านปัดน้ำฝนจะมีส่วนที่เป็นกลไกสปริง แล้วมันก็จะทำให้เสื่อมสภาพในเรื่องของตัวสปริง เพราะฉะนั้นยางปัดน้ำฝนก็มีอายุ 1 ปีอย่างที่เขาบอกเนี่ยครับก็ควรเปลี่ยนก่อนเข้าฤดูฝนถูกต้องแล้วครับ การที่ตัวก้านถูกยกแล้วก็สปริงเนี่ยถูกออกแบบมาทำหน้าที่ล้างตัวชุดก้านให้แนบกับตัวผิวของตัวเนื้อกระจก เพื่อให้ยางเนี่ยสามารถที่จะปาดแล้วก็กวาดตัวสิ่งสกปรกบนผิวกระจกเนี่ยได้หมดจดครับ ถ้าเกิดต้องการดูแลรักษาและก็ยืดอายุการใช้งานของตัวยางปัดน้ำฝนเนี่ยแนะนำใช้วิธีการใช้ผ้าสะอาดชุบน้ำปัดหมาด แล้วก็ยกก้านขึ้นมาแล้วก็ลูดเช็ดตัวยางครับ ให้ตัวฝุ่นหรือว่าเศษหินกรวดทรายต่างๆ ที่ไปติดอยู่บนยางเนี่ยออกไป เพื่อไม่ให้เศษกรวดแล้วก็ฝุ่นต่างๆเนี่ยไปปาดแล้วก็ทำให้กระจกเราเป็นรอย แล้วก็ทำให้ตัวเนื้อยางเนี่ยเสื่อมสภาพหรือว่าแตกร้าวได้ไวครับ
เขาบอกว่าเมื่อขึ้นมาไม่ควรเปิดแอร์ทันทีเพราะจะทำให้คอมเพรสเซอร์แอร์เสื่อมสภาพ
อันนี้อาจจะเข้าใจคลาดเคลื่อนเล็กน้อยครับ การแนะนำให้แง้มกระจก หรือว่าเปิดประตู เพื่อที่จะดันอากาศร้อนออกจากห้องโดยสารเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีครับ แล้วก็จะช่วยเรื่องของสารระเหย ที่จะเกิดขึ้นภายในห้องโดยสารเวลาที่จอดรถอยู่ในพื้นที่ร้อนๆ เพราะว่าหนังวัสดุพลาสติก ถ้าเป็นรถใหม่ๆเนี่ยมีโอกาสที่มันจะมีการระเหยเพิ่มเติมแล้วก็อบอยู่ภายในตัวรถ การที่เราติดตัวเครื่องยนต์ขึ้นมา แล้วก็เปิดแอร์เลยเนี่ยโดยพร้อมกับการเปิดสวิตช์ AC on เนี่ยไม่ได้ทำให้คอมเพรสเซอร์ทำงานหนักขึ้นครับ เหตุผลเพราะว่าคอมเพรสเซอร์ไม่ว่าจะทำงานตอนที่ภายในรถร้อนหรือไม่ร้อน จะทำงานด้วยกำลังเท่าเดิม จะมีการทำงานที่นานเพิ่มมากขึ้นเท่านั้นเองครับในช่วงแรก แต่สิ่งสำคัญก็คือ ถ้าเกิดเราไล่ความร้อนหรืออากาศร้อนภายในห้องโดยสารออกไปก่อนแล้วเนี่ยตัวคอมเพรสเซอร์ก็จะมีระยะเวลาในการทำงานที่สั้นลง จะมีช่วงเวลากลับมาทำงานแบบปกติคือตัดต่อตัดต่อได้เหมือนเดิม แต่ถ้าข้างในร้อนแล้วเราเก็บความร้อนเอาไว้คอมเพรสเซอร์ในช่วงแรกหลังจากที่เริ่มติดเครื่องยนต์ขึ้นมาเปิดแอร์คอมก็จะทำงานนานมากก่อนที่จะตัด เพราะฉะนั้นไม่ได้เป็นภาระหรือทำให้คอมเพรสเซอร์มีความเสียหายหรืออายุการใช้งานสั้นลงแบบสังเกตได้ชัดครับ ซึ่งจริงๆแล้วในรถยนต์ยุคใหม่ครับตั้งแต่สัก 15 ถึงเกือบ 20 ปีด้วยซ้ำนะครับจะมีระบบหนึ่งที่ช่วย save ตัวคอมเพรสเซอร์เอาไว้นั่นก็คือเวลาที่คุณบิดสวิตช์กุญแจสตาร์ทเครื่องยนต์ในจังหวะแรกเนี่ยคอมเพรสเซอร์แอร์หน้าคลัตช์จะยังไม่ต่อเพื่อที่จะดึงให้ตัวคอมหมุนไปพร้อมกับตัวเครื่องยนต์ในจังหวะสตาร์ทครั้งแรกครับโดยเฉพาะในรถยุคใหม่ที่เป็นหัวฉีดแล้วเนี่ยจังหวะที่คุณบิดสตาร์ทปุ๊บเครื่องยนต์ติดมาแล้วประมาณ 3 วิถึง 5 วินาที ถ้าเกิดสังเกตหรือฟังเสียงเนี่ยจะจับได้เลยว่า 3 วิถึง 5 วิคอมยังไม่ต่อ แต่เมื่อเครื่องติดแล้วถึงจะมีการต่อกำลังไปยังคอมเพรสเซอร์แอร์ เพราะฉะนั้นเนี่ยในรถที่เราเปิดตัวระบบแอร์เป็นอัตโนมัติ แล้วก็บิดสวิตช์กุญแจดับไป ในครั้งแรกที่คุณสตาร์ทก็ไม่ต้องกลัวครับว่าคอมเพรสเซอร์จะเสียหาย
แล้วสรุปว่าคำเตือนเรื่องการจอดรถกลางแดดที่เขาแชร์กันนี้เป็นยังไงครับ
โดยรวมแล้วนะครับถือว่าเป็นความรู้ที่ดีครับแล้วก็ถูกต้องก็จะมีส่วนที่อัปเดตเพิ่มเติมว่าคอมเพรสเซอร์แอร์จะไม่ได้อายุการใช้งานสั้นลงหรือเสียหายไวมากขึ้นถ้าคุณไม่ไล่อากาศร้อนที่ออกไปจากภายในห้องโดยสารก่อนครับ
ใช้รถยนต์ของท่านอย่างถูกต้องด้วยข้อมูลจะช่วยรักษาและยืดอายุการใช้งานรถของท่านได้นะครับ
คุณผู้ชมสามารถสแกน QR Code นี้เพื่อติดตามข้อเท็จจริงเกี่ยวกับยานยนต์หลายร้อยตอนได้จาก playlist รวมเรื่องยานยนต์ใน YouTube ชัวร์ก่อนแชร์นะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์
ชัวร์ก่อนแชร์ อย่าตกเป็นเหยื่อเพราะเพียงแค่คุณกดแชร์โดยไม่คิด
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม